สวัสดีครับผมมาลองเสียง POWER AMP นะครับของ ACCUPHASE นะครับเป็นรุ่น P260 นะครับตอนนี้ลอง Operation เป็น Normal มี Class A ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลองคลิปหน้านะฮะอันนี้มิเตอร์ฟังก์ชันครับนี่ off ได้นะ เนี่ยนะ off ได้ นะฮะแล้วก็ normal นี่ hold นะครับ นี่นะฮะ อันนี้เป็น selector นะครับเป็น volume นะฮะมี gain volume ในตัวนะฮะ ผ่านตรงต่อตรงโดยใช้ CD ต่อเข้ามาได้เลยครับ ไม่ต้องผ่าน pre นะฮะเนี่ยนะฮะ ลำโพงที่ใช้ลองเป็น Harbeth ครับผม HL Compact 7 คู่นี้นะครับ ขออนุญาตฝากร้านนะครับไลน์ Facebook นะช่องทางการติดต่อครับ ร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับนี่นะฮะ เนี่ยนะครับ นี่ volume gain อ่ะเดี๋ยวคนไปคนละครึ่งเลย เสียงดีมากนะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังสวยครับผมนี่ input ต่อเข้าจากซีดีนะครับ ได้เลยนะฮะนี่ speaker ครับคู่หน้านะอย่างเดียวนะฮะ นี่รุ่นนะฮะ เสียงดีมากครับ สวยมากนะครับ นี่นะ volume นะนี่ volume นะฮะ ซ้ายขวา ใช้งานได้ปกตินะฮะ เนี่ยนะครับ โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณมากครับ